สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสูตรเลขนายนัทครับผม ก็วันนี้ผมมีสูตรดีๆมาฝากอีกเช่นเคยนะ เป็นสูตรปักหน่วยล่าง หรือว่ารูดหลัง2ตัวล่างนะครับผมก็นำเลข5ตัวไปรูดหลัง2ตัวล่าง ก่อนอื่นเลยก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาดูวิธีคำนวณสูตรกันครับสูตรนี้ก็จะเป็นการตามเลขหลัก10ล่างไปใช้รูดหลัง2ตัวล่างนะครับผมผลที่นำมาทดสอบก็เป็นผลจากห้องตามใจนะครับผมถ้าใครสนใจเข้ากลุ่มก็สามารถแอดไลน์กันมาสอบถามได้เลยหรือว่าอยากได้สูตรที่เป็นไฟล์ Excel นะทางผมก็มีให้นะครับผมก็แอดไลน์มาสอบถามได้นะครับโอเคเดี๋ยวเรามาทดสอบสูตรกันเลยดีกว่าครับผมจะทดสอบทั้งหมด10รอบนะมาดูกันว่าตามแล้วมันจะเข้าดีมากน้อยแค่ไหนนะครับผมเริ่มทดสอบสูตรรอบแรกครับรอบที่63นำเลขหลัก10ล่างผลรอบแรกก็คือเลข8นะครับผมไปนับเพิ่มอีก4ตัวเป็น5ตัวนะก็จะได้8 9 0 1 2รอบที่64ครับผลออก4 1 2ตัวล่างนะครับ หลักหน่วยก็เป็นเลข1เราก็ได้นะครับผมเพราะเรามีเลข1ด้วยนะ โอเคครับรอบถัดไป รอบที่64ครับ หลัก10ล่างก็คือเลข4นำเลข4ไปนับเพิ่มครับได้4 5 6 7 8ผลรอบที่65ครับ2ตัวล่างออก48เลข8เข้าครับผม รอบที่65ครับหลัก10ล่างเลข4เหมือนเดิม ได้4 5 6 7 8ผล2ตัวล่างรอบที่66ครับออก26เลข6ครับหลักหน่วยเข้า โอเค รอบที่66ครับหลัก10ล่างเป็นเลข2ได้2 3 4 5 6ผลออก79ครับรอบที่67เลข9นะ เราไม่เข้าครับผม หลุดไปครับรอบแรกต่อครับรอบที่67 2ตัวล่างออก79หลัก10คือเลข7นำเลข7ไปนับเพิ่มครับได้7 8 9 0 1ผลรอบที่68ครับออก38มีเลข8ครับเราเข้าครับผม รอบที่68ครับหลัก10ล่างคือเลข3วาง3 4 5 6 7รอบที่69ครับผลออก13 2ตัวล่างครับเรามีเลข3ครับ เข้าครับผม ไปต่อครับรอบที่69หลัก10ล่างเลข1ได้1 2 3 4 5ไปรูดหลังนะโอเครอบที่70ผลออก05ครับเรามีเลข5เลข5เข้าครับ 7รอบผ่านไปหลุดไปรอบเดียวเองครับ มาดูครับ รอบที่ 8 เป็นรอบที่ 71 ที่เราจะใช้เล่นนะ ผลรอบที่ 70 หลัก 10 ล่างก็คือเลข0ครับ เลข 0 1 2 3 4 รอบที่ 71 ครับผม ผลออก 13 นะ 2 ตัวล่าง เรามีเลข 3 ครับ เลข 3 เข้าไปอีกแล้ว ต่อกันครับ รอบถัดไป รอบที่ 71 หลัก 10 ล่างเลข 1 ครับ วาง 1 2 3 4 5 รอบที่ 72 ผลออก 92 ครับ หลักหน่วยเลข 2 เข้าครับ เรามีนะ ก็ได้อีกแล้วครับผม ผ่านไป 9 รอบครับ หลุดไปรอบเดียวเอง ถือว่าเดินดีมากเลยนะ มาดูครับรอบสุดท้าย หลัก 10 ล่างเป็นเลข 9 ครับ 9 0 1 2 3 ผลรอบที่ 73 ออก 99 ครับ เลข 9 เข้านะ โอเค ครบแล้วครับผม ทั้งหมด 10 รอบหลุดไปรอบเดียวเองนะ นี่ก็เป็นทริคดีๆที่นำมาฝากกันนะครับ สำหรับสูตรปักหน่วยล่างนะ เป็นยี่กี123 ของห้องตามใจนะครับผม โอเค เช่นเคยครับ ถ้าใครสนใจเข้ากลุ่ม หรืออยากได้สูตรนะ เป็นสูตรไฟล์ Excel นะครับผมก็สามารถแอดไลน์เข้ามาสอบถามได้เลยนะครับผม แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผม เดี๋ยววันต่อๆไปจะมีคลิปใหม่ๆมาลงให้อีกเช่นเคยนะ จะมาแนะนำสูตรยี่กีแบบต่างๆให้ดูอีกนะครับผมโอเค วันนี้ก็คงจะพอเท่านี้ก่อนนะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ